สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับโทมิโอกะกิยูในเบสบอลต่อนะครับเฮ้ย ถ้าน่าเกลียดแบบนั้นใครจะไปทำวะโอ้โหถ้าน่าเกลียดแบบนั้น <laughs> ขอทำด้วยคนแล้วกันนะโอ้เป็นอะไรที่แบบ emote ที่แบบโคตรแห่โอเค AFK ไปเลยแล้วกันว่าเอ้ยเดี๋ยวคอนเทนต์เราวันนี้อะไรนะใช้ skill อะไรนะ
เอาโอเคแล้วเจอกันได้
แล้วเจอแล้วกันนะ
ครับ
มันเป็น ปานวารีต้องใช้อันนี้ครับน้ำครับจะได้เข้าครับ โอเคติดตั้งไปครับแล้วก็ดาบแบบนี้โอเคดีครับ ไปลุยครับใครมาขออะไรเนี่ย มันขอ trade ครับมาดูวะมันเอาอะไรให้วะ ฮะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มระบบ trade อะดีมะร้าน
ดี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 
เอาอะไรแรกเนี่ย
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยเหรอ
ใช่อะไรก็ได้
แล้วเราต้องทำไง
ทำไงก็ได้
ทำไงก็ได้ฮะทำไง enter นี่เหรอ หรือว่าของไม่มันไม่พอ
เอ้ยไม่ หยุดหยุดหยุด มันเพิ่มของมันโคตรเยอะ มันตายอ่ะ ready
โอเคไปได้ยัง confirm ยัง
ฮะ มันให้อาจริงเหรอ confirm ดิ
เอ้ยเอาวะ เอาวะอะไรวะเปิดเฮ้ยได้เหรอ
อืมใช่
ได้หมดเลยเหรอ เดี๋ยวนะครับผมขอ AFK แป๊บนึงครับ ทุกคนครับ ไหนอะ มัน อันนี้คือของเราหมดเลยเหรอร้าน
ใช่
โอ้โห Ocean Blade ไป มาดิ เฮ้ย
ลองใช้ Ocean Blade ดิ
นี่โคตรเท่อะปานวาลีครับโอ้โห จู่ๆก็ให้ว่ะมันเป็น FC เราบอกว่าพิมพ์ดูดิขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณคุณอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะคนไหนนะ
ริปอินดา
ฮะ
ริปอินดา
ลิปอินดาคนไหนวะ นี่ครับ โอ้ลิปอินดา RIP อินดานะ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ ของเรามาดาบเยอะเลย
นี่
นี่อยู่
มี
ปานวาลีโคตรเข้าเลยโคตรเข้ากับโทมิกะเลยครับ
VFX ด้วยเสียงอย่างเท่อะ
โคตรเจ๋งอะ
ลองใช้ดาบอีกอันดิ
มีเอฟเฟกต์
ดาบอีกอัน
เฮ้ยแล้วมันชนะด้วยนะมันเก่งอยู่นะมันไม่ใช่มั่วๆนะเนี่ย
เมื่อกี้มันเพิ่งฆ่าผมไป ไม่ใช่อันนั้นมันยังไม่มี
อยู่ไหนอะ ถึงตรงไหนนะถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับลองอันนี้แล้วกัน
นั่นแหละ
โอเค ลุยครับ ดาบใหม่ power บวก 50% ในมีอยู่เอฟเฟกต์อยู่เอฟเฟกต์เป็นการฟันดาบแบบนี้ เฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้มันใช้ Rapture ครับแล้วมันก็เด้งไปเด้งมาชนะเฉย
นี่ก็ใช้ Rapture ไอ้นี่กดรัวๆว่ะไอ้นี่กดรัวๆว่ะ
โอเค
ต้องจัดมันหน่อยอะกดรัวๆไอ้ตัวผมทองอะตัวผมทอง
ไหนตัวไหนนะ ผมทองตรงกลางเหรอที่มันวิ่งอยู่ตรงกลางเหรอ
ใช่ ไอ้ที่มันแต่งตัวเป็นเบคอนนั่นอะ
เป็นผู้เล่นใหม่ใช่ปะ
ใช่น่าจะ
มีเอฟเฟกต์ว่ะของอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงเสียงอะ วิดาบวารีว่ะ ได้คาตานะวารีมาเยอะเลยครับ ไปครับ
แต่ผมเท่กว่าไงใช่ไหม ของผมเท่กว่าใช่ไหม นี่อ่ะดู
ไหนอะ
เอฟเฟกต์การตีของผม ส่งบอลมาให้ผม นี่ดู
เหลือกี่คนเหรอ ไหน
นี่เท่ไหม
เป็นประกายสเตลล่าเบดเหรออันนี้
ไม่ใช่ Lightning Lecture Lightning Lecture อย่ามาใส่บอลผมนะ
จู่ๆมันก็เอาของให้ครับ โคตรดีครับ สู้เขาหลาน เฮ้ยอันตรายวะอันตรายวะชิบหายอ่ะ เออ
มาใส่ Rapture ผมพอดีอะ
สู้เขาหลาน เดี๋ยวเจอ ระหว่างอะไรนะ Lightning ดาบสั้นกับ ปานนี่ปานวาลีแรปเจอร์ไปครับ โอ้โห ดาบอย่างเท่ เดี๋ยวเราลอง skin ดาบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคน skin ดาบอันไหนดีวะ ดีไหม ไม้มะยม <laughs> อะไรวะ บอล ไอคีแบบ นะ บอลคีแบบไม้มะยมครับ มาดูครับ <laughs> ไม้มะยม ขอตั้งชื่อว่าไม้มะยมแล้วกัน เป็นไงไม่รู้ มาดู เดี๋ยววันนี้เราจะ test อุปกรณ์ที่คุณ ริปอินด้าให้เรามานะครับ เฮ้ย เวลามันเคลื่อนที่มันแบบ เนี่ย มันมีเหมือนเป็นแบบ
ของผมเท่กว่าอยู่ดีอะ
คลื่นปาน
ไอ้
คลื่นปานเราอยู่ฝ่ายเดียวกันวะลาน
เซ็ง 5 รุม 3 5 รุม 3
เฮ้ย นี่ไม้มะยม มันมีเอฟเฟกต์ปะ
ไม้มะยมไม่มีแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ตอนเดิน
เออ ไม้มะยมครับ
ไม้มะยม ที่จริงมันเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม้มะยม ลูกชิ้นเหรอ
มันไม่ใช่ลูกชิ้น
ดังโงะเหรอ
เออมันเป็นลูกขาวๆอ่ะ
ขนมญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่ไอที่ในหนังเราชอบเห็นเอาอันนี้แล้วก็มาปิ้งย่างกันอ่ะ
เออ ก็นั่นแหละเขาเรียกดังโง่ ขนมดังโง่ หรือเปล่าวะ ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะ ดังโง่ไว้ ดังโง่
เรียกสั้นๆว่าไม้มะยม เฮ้ยอาแรปเจอร์เลยถ้าบอลมาหา
ถ้าเป็น เดี๋ยวก่อนนะ ไม่อ้าว กดแล้วทำไมไม่ติดวะ อันนี้ดาบ Demon Blade ครับ อูมันให้เยอะมากเลยครับ โอ้ Thundering Hammer จัดไป ค้อนทอครับ มาดูกัน น่าจะมีเอฟเฟกต์นะ ดูทรงอะเดี๋ยวจะร้อยหมดเลยโอ้โห
ดูโคตรเท่โคตรเท่
อันนี้ต้อง อันนี้ว่ะ คุณอะไรนะ
เอ้
<laughs> คุณเลโคคุ
คุณ เออคุณลินโกคุเดี๋ยวออกไปแต่ง
นี่เอ้ย โอ้โห ถ้าเอา skin เลโคคุมาโคตรเท่เลยบอกเลย
เออเดี๋ยวจบตานี้เสร็จออกไปแต่งตัวเลยอะ
เดี๋ยวเอาไปแต่งตัวเป็นเลโคคุครับ เดี๋ยวไปเรียกก่อน ไปเรียกเลโคคุมาจากหลุมก่อนตอนนี้เลโค
ผมข้าเรียกอินดา
คุเป็นโดนัทอยู่นะ ตอนนี้ โคตรเข้ากับเลโคคุอันเนี้ย เดี๋ยวผมจัดก่อน ตอนนี้ครับ โอเค มาละ ร่างอวตารเลโคคุมาดูครับ กับดาบเพลิงนะ โคตรเข้าเลยครับดาบนี้กับเรนโกคุ
โอ๊ยอ่ะ เอ้าอะไรเนี่ยผมจะเล็งไปทางไอตัวนั่นน่ะ อุ้ยฟอสฟี
ใช้ force field ครับ
เออ
ตายไปเจอแรปเจอร์ครับ ขบวนท่า ปราณเพลิง ไปปราณเพลิง ปราณเพลิงใช้ขวานครับใช้ขวานก็ปราณเพลิงได้ หลานจัดการที หลานจัดการที ครับเป็นการส่งลูกบอลแบบชิ่ง นะ มาละ สื่อสายเลือดอาหลาน สื่อสายเลือดอาหลานนี่เป็นไงเป็นไง ใช้ดาบดีดีกว่า มีอะไรอีกอันนี้ครับมีอันนี้ อะไรมาริเนอร์สกิมิตี้อะไรวะ ดูดิ มีอยู่เฮ้ยเป็นสายฟ้ามาหลาน มันเท่อยู่นะดูนะดูนะดูนะ
ไหน
เดี๋ยวดูนะดูนะเดี๋ยวก่อน เอ้า
ไหนอะ
อะไรวะ มันตีเป็นสายฟ้าดูเด้อ
ไหน
เอ้า หรือว่ามันเป็น effect skill วะ
เอฟเฟกต์ skill
อ้าวแล้วอาใช้ skill อะไรนะ
ไม่รู้ว่ามันเป็น
อ๋อมันเป็นโหมดสุ่ม skill เหรอ
ใช่
ดูนะ อ้าวไม่มีว่ะ
มันไม่มี
แสดงว่าเป็น effect skill ครับเมื่อกี้
ใช่ ไม่อาก็ตาลายลองใช้เฮียวฮุกดู
นี่เป็นไงเป็นไง
นี่ ข้อดีของมัน
รีวิว skill เฮลฮุก เป็นไงครับเป็นไงครับด่านนี้เรา buff ธาตุไฟ buff ธาตุไฟ
เฮ้ย
30% นะ มาต้องเอาจริงแล้วว่ะ รอบนี้ buff ธาตุไฟ 30% อยู่กลางเลยแล้วกันนะเนี่ยอยู่ในวงเลยแล้วกัน เท่ๆไป เท่ๆไปครับ เท่ๆไปครับ buff ธาตุไฟ เอ้ยมันโปรว่ะ buff ธาตุไฟอยู่กลางไว้ครับ ทำให้ไฟแรงขึ้น มั้ง นี่เป็นไง ธาตุไฟแรงขึ้น บอลไปไหนวะโอเค อยู่นู่นครับ เฮ้ยอันตรายวะโอเคไอ้นั่นตาย
ไอตัวเนี้ยไอที่ผม อันนี้อยู่อะไอ
มันทำไม <laughs> มันทำไม
ดันก่อนมันฆ่าผมไง อย่า
ไปเหลือ3คนเหลือตอนนี้ คุณผู้หญิง มา force field ไม่ได้นะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
force field ไม่ได้หนอ คุณผู้หญิง
เอ้าอะไร
ปานเพลิง ขบวนท่าที่สอง ตะวันฉาย เรียบร้อย ตะวันสาดแสง ตะวันส่องใครมาเทรดกูเนี่ย
เออ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว มัวแต่มองเทรด